เธอคือเทวดาเทวดา
สาธุ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่ถามแบบคนรู้จักกันป่ะ
ถามแบบคนหวังดีนี่แหละ
โอเค ผมเหงา อ้างว้าง เปล่าเปลี่ยวเดินไปตามลำพังคนเดียวไร
โอ้ยนี่นี่เป๊พอละ
คือนอกจากคุณแล้วเนี่ยผมพูดคุยติดต่อสื่อสารกับใครไม่ได้เลยอะครับ
เพชรมันปิด channel ตัดขาดการสื่อสารจากเทวดาขนาดเข้าฝันยังไม่ยอมคุยด้วยเลย
อืม ก็ไปหาเรื่องทะเลาะกับพี่เพชรเองนี่
อ้าว อะไรอะคือ ก็ผมอยากให้ทุกอย่างมันดีที่สุดมัน perfect สมบูรณ์แบบดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ที่ผมคิดดีใช่ไหมครับผมคิดดีแบบนี้แล้วผมผิดตรงไหนอะ
ก็ตรงที่ไม่รู้จักคำว่าพอดีไง พี่เพชรเนี่ยเขาทุ่มเททำงานให้นายอย่างเต็มที่เลยนะแทนที่นายจะให้กำลังใจเขาด้านอยากจะเอานู่นเอานี่ทีเนี้ยเขาไม่เอาด้วยแล้วเป็นไง สม
อ้าว นี่ตกลงว่าจะมาซ้ำเติมไม่ได้จะมาช่วยกันใช่ไหม
เปล่า แค่จะมาเตือนด้วยความหวังดีที่สุดเลยนะก่อนที่จะเสียคนดีๆอย่างพี่เพชรไป
คือผม พอใจครับพอโอ๊ยแล้วมันแปลว่าไงครับให้ผมทำยังไงเนี่ย
ทำสิ่งที่ยากมากๆสำหรับเราไง ง้อไอ้เพชร
โอ้สำลี พี่ขอโทษนะที่ไม่เชื่อแก นี่นี่ ไม่เป็นไรนะ ไหนๆเทวดาโมก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วอะพี่ว่าแกตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตที่ดีดีกว่านะ
แต่สำลีมีพี่โมสำลีก็มีอนาคตที่ดีได้เหมือนกันนะ
โอ้ยถ้ามีแฟนดีแล้วก็ช่วยกันทำดีอะว่าก็ว่าดีนะเว้ย
ถูกเลยถ้ามีแฟนดีนะให้กำลังใจกันส่งเสริมกันทำความดีไม่น่าเสียหายเลย
ทีเมื่อก่อนไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
ก็ถูกก็เมื่อก่อนน่ะรีบไปคบอยู่ไอ้เทวดาโมมันเหมาะสมกันที่ไหนแล้ว
ถูกต้องแล้วถ้ามาคบกับกวงนี่เหมาะกันอย่างกิ่งทองใบหยก
เฮ้ยเอางี้ป่ะมาคบกับอ้วนนะเดี๋ยวอ้วนให้ pocket money
ถอยมาเลยมึงคบกับกวงดีกว่าส่งเรียนปริญญาจัตวาจนจบ
เอ๊ะ ลอกหัวงูกับไอ้สำลีสักที
เว้ยไม่ได้หัวงูจริงจังจริงใจนะเว้ย
ไม่เชื่ออยากดูหัวใจที่ชมพูกวงเปิดให้ดูเลย
คนสวยเราไม่ดีอยู่เดี๋ยวเป็ดเหนียวเลย
ใช่อย่ามายุ่งไอ้สำลีสำลีกำลังจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตที่ดีอย่ามายุ่งเลย
ไม่ยุ่งไม่ได้แล้วเรื่องสร้างอนาคตนี่กวงวางแผนไว้แล้วจะมีลูกกระสำลีสักโหลหนึ่งไว้
อุ้ยอุ้ย เรื่องที่คิดเหมือนอ้วนเลยงั้นเรามาร่วมอุดมการณ์กันเลยก็แล้วกันแบ่งวันกันเลยป่ะ
ดีเลยสามคนผัวเมียกวงขอวันคู่
งั้นอ้วนขอวันครี่
แต่สำลีเป็นเยาวชน
เนี่ยเนี่ยพวกแกสองคนเนี่ยเลิกยุ่งกับไอ้สำลีสักทีได้ไหม
ไม่ได้
รำคาญมากเลยไม่เลิกใช่ไหมพี่จัดไป
จัดมา
หนึ่งสองสาม
ตายโอ้ย
ว้ายตาเอ๋อะไรเรา
เฮ้ยเพื่อนสวัสดี
เพื่อนหวัดดีอะไรหวัดดีครับมาทำไมกันอีกเนี่ยน้องเพชรบอกแล้วไงว่าไม่อยากยุ่งด้วยไม่รู้เรื่องไง
ก็รู้แล้วก็รู้ด้วยว่าเราผิดเราก็เลยอยากจะมาขอเจรจากับน้องเพชรไงแบบ อย่าโกรธกันนะงงงงงงดีกัน
อย่ามาล้อเล่นอย่างนี้นะจะมาเจรจาอะไรกับเพชรเหรอฮะ
ก็ พูดดีๆแล้วกันนะคือว่าอยากจะมาเจรจาขอให้น้องเพชรอ่ะ กลับมาเป็นร่างทรงให้เราเหมือนเดิมไง
โอ้เหมือนเดิมอะไรล่ะน้องเพชรดีไม่พอหรอกจะไปช่วยใครเขาได้
โอ้โหนี่อย่าสะดิ้งได้ไหมที่ภาษาให้เป็นเต่าซะเลยนี่
โอ้โห ใช่สิ เพชรมันต่ำต้อยด้อยค่านี่เนอะอยากทำอะไรกับเพชรก็ทำได้นี่ใช่ปะ
โอ้โหพี่เทวันก็แค่ล้อเล่นนะพี่เนอะ <laughs> ล้อเล่นเอาพี่เคลียร์ดีกว่าเพชรนะคือว่า เพชรเลิกงอนแล้วเราก็กลับมาร่วมมือกันเหมือนเดิมดีกว่าไหม
ร่วมมือกับคนที่ไม่เห็นค่าเหรอร่วมทำแปะอะไรอะครับ
น้องเพชร เรารู้นะว่าเราก็เราก็ผิดนะที่เราอาจจะกดดันน้องเพชรมากเกินไป คือแต่ความจริงแล้วเนี่ยพวกเราก็มีความคิดเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันว่าเราอยากทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้สังคมเราเนี่ยมันน่าอยู่ที่สุดใช่ป่ะ
ก็ใช่ไงครับน้องเพชรก็ร่วมมือเต็มที่แล้วอ่ะจะกดดันอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ยจะให้ได้อย่างใจทุกอย่างเลยหรือไงงี้ไม่ไหวหรอกครับ
นี่น้องเพชรอย่าเพิ่งปฏิเสธสิครับน้องเพชรเคยได้ยินไหมว่า สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ เนี่ยโดนกดดันนิดหน่อยก็ยอมแพ้ซะแล้วเหรอไม่แมนเลยอ่ะเป็นแมนอย่างนี้นะต้อง สู้ดิต้องสู้แล้วก็ทำเพื่ออุดมการณ์ของเราต่อไปใช่ป่ะ
ก็ใครบอกว่าจะไม่ทำล่ะเขายอมเนี่ยโผล่มาตาเอ๋แล้วล่ะน่ารักดีเหมือนกัน
แล้วมันมันจะงอนหาพระแสงอะไรวะ
แหมก็เป็นร่างทรงมาตั้งห้าปีแล้วอ่ะก็อยากให้ใครแบบว่าเห็นความสำคัญบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
สังคมจะดีได้ ต้องให้กำลังใจคนทำดี สาธุ
อ่ะโทษนะครับไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะงั้นเขานอนนะ
ตามสบายเลย
เออโชคดีเพื่อน
Good night Good night
เฮ้ยสาธุสวยแล้วว่ะ สวรรค์มีภารกิจมาให้อีกแล้วอ่ะ